สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้ก็สกู๊ปโกจิระกันนะครับในคลิปนี้ขอพูดถึง Godzilla Ultima หรือ Godzilla ที่จะปรากฏตัวในแอนิเมชัน Godzilla Singular Point ว่ามันอาจจะไม่ได้สูงอย่างที่คิดเท่าไหร่นะครับซึ่งคลิปนี้เป็นการคาดการณ์ทฤษฎีจากมุมมองผมล้วนๆนะครับพอตัวอย่างจริงมาถ้าผมผิดก็หน้าแตกไปก็แค่นั้นแหละนะครับนี่เป็นการคาดการณ์ของผมเฉยๆซึ่งก่อนจะพูดถึงขนาด Godzilla ขอพูดถึงรูปใหม่ก่อนล่าสุดเขาได้เปิดเผยรูปของ Godzilla อีกมุมหนึ่งคราวนี้คือเป็นมุมด้านหน้าเราได้เห็นตรงหน้ามาชัดเจนว่าหน้าตาเป็นยังไงทั้งตัวนะครับเพราะตัวอย่างล่าสุดเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นมันทั้งตัวเนาะเราเห็นมันอยู่ในม่านหมอกสีแดงซะมากกว่านะครับเออคราวนี้เราเห็นส่วนตัวจากด้านหน้านะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าแปลกตาดีนะ คือตอนแรกมองจากด้านข้างอ่ะผมยังไม่เห็นรูปแบบของเกล็ดก็อดซิลล่าเท่าไหร่ ท้ายผมคิดว่ามันดูละม้ายคล้ายยุคมิเลเนียมซะมากกว่านะครับแต่พอมาดูตรงกลางเนี่ย เออมันดูมีความแปลกและแตกต่างจากยุคที่ผ่านมามากขึ้นเนาะ ซึ่ง สำหรับผมว่ามันรู้สึกแปลกและยังไงมันแปลกตากว่าชินก็อดซิลล่านะชินก็อดซิลล่าเราเข้าใจว่าเออต้นกำเนิดมันคืออะไรมันถึงน่าเกลียดแบบนี้ส่วนในตัวนี้มันแปลกตาในแง่ที่ว่า ดูเหมือนทีมงานจะให้มันเป็นไดโนเสาร์แบบ ไดโนเสาร์อะ อย่างแบบท่อนล่างที่ย้ายใหญ่แต่ท่อนบนที่ดูตันๆดูเล็กๆไงก็ไม่รู้นะ เราจะเห็นว่าผมพูดในคลิปตัวอย่างเก่าว่าลวดลายของเกล็ดของก็อดซิลล่าตัวเนี้ยมันจะเป็นริ้วๆทั้งตัวนะครับ ที่ผ่านมาก็อดซิลล่าไม่ค่อยมีลวดลายแบบริ้วๆแบบนี้เท่าไหร่ที่จริงก็คือชินก็อตก็ริ้วๆแหละแต่ชินก็อตอย่างที่บอกรูปร่างพิกลพิการความเป็นริ้วๆของมันจึงไร้ระเบียบและไม่ค่อยสังเกตได้มากเท่าไหร่นะครับแต่นี่คือเป็นรอยริ้วๆชัดเจนนะครับเป็นลวดลาย pattern มันเลย แล้วก็ตรงบริเวณตรง อกเนี่ยมันจะมีเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ส่วนที่ยื่นออกมา คล้ายๆกับไอ้เรื่องไกแกนเนาะ เราจะว่าส่วนที่ยื่นตรงท้องมันเนี่ยก็ลามไปถึงตรงคอของมันนะครับซึ่งอย่างที่เห็นว่ามันก็ดู แปลกตาด้วยความที่จริงอยู่ก็อดซิลล่าดั้งเดิมมาคือไดโนเสาร์แหละเวลาตีความเวลาเขาออกแบบก็อดซิลล่าแต่ด้วยความที่ก็อดซิลล่าดั้งเดิมคือคนสวมชุดยางดังนั้นความสมมาตรมันก็ไม่ได้อ้างอิงอะไรมากขนาดท่อนบนท่อนล่างมันก็จะไม่ได้ต่างกันมากท่อนล่างก็ใหญ่กว่าอยู่แล้วแหละตามสรีระแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น พอมาเป็นยุค ซี จี อย่างก็อดของอะไรอะไตรสตาร์เงี้ยเออไอ้นั่นมันเป็นกิ้งก่าเลยอะมันคือกิ้งก่าไดโนเสาร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนก็อดของ Monsterverse เองก็ยังคงมีความเป็นคลาสสิกของญี่ปุ่นอยู่นะครับแค่ปรับเปลี่ยนให้มันดูหน้าหมีอะไรแบบนั้นนะครับตัวท้วมๆหน่อย ชินกอยพูดไปแล้วว่ามันดูพิกลพิการนะครับ ดังนั้นตัวที่ใกล้เคียงที่สุดเมื่อเทียบกับตัวชุดยางก็น่าจะเป็น จี เอ็ม เค ที่เออเขาให้ดูมีความเป็นไดโนเสาร์นะครับแต่ส่วนที่เราเห็นว่ามันดูน่าขนลุกโคตรๆนั่นคือปากของมันนะครับ เราเห็นแต่ตัวอย่างเก่าๆเลยว่ามันสามารถฉีกปากได้กว้างมากเผลอๆอาจจะมากกว่าชินก็อดซิลล่าอีกมั้ง ก็ชินก็อดซิลล่ามันแหวกปากปากมันกว้างก็จริงแต่ปากล่างแหวกออกมามันก็แปลกแหละแต่มันก็ไม่ได้อ้าปากกว้างอะไรขนาดนั้นนะครับและข้างในปากของมันมันจะแบบอะไรวนๆๆๆเนาะมันก็ดูหลอนๆแหละแต่ข้างในปากของไอ้ก็อดอัลติมานี่ผมว่ามันดูน่าขนลุกอีกแบบนึงอ่ะคือแบบโอ้โหมันมาดู ฉีกปากเหมือนอะไร หญิงสาวปากฉีกอ่ะผีสาวปากฉีกเอออารมณ์ประมาณนั้นน่ะบวกกับมีฟันซี่ๆเป็นชั้นๆอย่างนี้ยิ่งน่าขนลุกเข้าไปใหญ่นะครับ ซึ่งดูจากหน้าตาผมคิดว่าไม่น่าใช่ตัวดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวร้ายก็ได้อาจจะเป็นเหมือน anti-hero ก็ได้เพราะสุดท้ายเราก็ยังรู้ในเรื่องโดยรวมว่าตกลงพล็อตโดยรวมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่รู้แค่ว่ามีการลุกลานของไคจูอ่ะเนาะ ซึ่งผมยังบอกไม่ถูกว่าผมยังชอบดีไซน์นี้หรือเปล่านะครับมันไม่เหมือนชินโกซิล่าผมชอบมากๆด้วยความที่ผมรู้ตัวกำเนิดของมันไงว่าที่มาของมันเนี่ยมันมาจากอะไรอะเนาะเออเลยชอบมันมากส่วนตัวนี้เรายังไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรดังนั้นผมก็เลยยังบอกไม่ถูกว่าจะชอบหรือไม่ชอบดีนะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าจะชอบตัวนี้หรือไม่นะครับต่อไปเป็นความสูง ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ประกาศความสูงชัดเจนนะครับผมลอง search ในวิกิเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่า Godzilla Ultima เนี่ยมันสูงแค่ไหน แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสูงไปมากกว่าที่มันควรเป็นหรือไม่ ผมก็เลยลองทำแบบบ้านๆแบบโง่ๆเลยนะครับทำแบบ วิธีแบบพื้นฐานมากนะครับ เพราะว่าในตัวอย่างล่าสุดที่ปล่อยมาเนี่ยมันจะมีช็อตหนึ่งที่เราจะเห็น ตีนก็อดซิลล่าเดินเหยียบแล้วมีรถตู้อยู่ข้างๆผมก็เลยใช้วิธีแบบ basic basic นั่นคือผมก็เอารถตู้เนี่ยมา duplicate ไงว่าต้องใช้รถตู้กี่คัน ถึงจะเท่าความสูงก็อดซิลล่าตัวนี้เพราะเราเห็นว่ารถตู้เนี่ยอยู่ใกล้กับตีนก็อดซิลล่ามากเออผมเลยคิดว่าน่าจะนำมาเป็น reference ได้อยู่นะครับผมก็เลยลองใช้อ่า Photoshop ทำ duplicate กะขนาดรถตู้เอา ขนาดของรถตู้เองผมก็บอกไม่ถูกนะครับผมก็ไม่รู้รถตู้คันนี้ยี่ห้ออะไรดังนั้นผมก็เลยลองหาข้อมูลรถตู้ใน Google ดูรถตู้มันก็มีหลายไซส์เนาะ ผมก็เลยลองหาไซส์ให้ดูน่าจะเป็นไซส์มาตรฐานเนี่ยผมก็อ่ะสมมุติกะกะแล้วกันรถตู้คันนี้สูงราวๆ สองจุดสี่ เมตร ผมก็ทำการ duplicate รถตู้ซ้อนกันเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมกะดูจากรูปภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ารถตู้ขนาดน่าจะอยู่ราวๆเล็บ คืออาจจะเตี้ยกว่าปลายเล็บของก๊อตนิดหน่อยนะครับ ผมก็อ่ะนำมา duplicate ซ้อนกันเรื่อยๆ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  ผลลัพธ์ก็คือก็จะได้รถตู้ ขนาดประมาณนี้นี่คือการคาดการณ์นะครับประมาณยี่สิบสองคัน สองจุดสี่ คูณ ยี่สิบสอง ก็อดซิลล่าตัวนี้ก็สูงราวๆห้าสิบสองเมตร ก็สำหรับยุคนี้เตี้ยอยู่นะ <laughs> ก็ถือว่าเตี้ยนะครับสำหรับก็อดซิลล่ายุคนี้นะครับ แต่ที่บอกนี่คือการคาดการณ์นะครับ คือมันอาจจะสูงกว่านี้ หรืออาจจะเตี้ยกว่านี้ก็ได้นะครับแต่คิดว่าน่าสูงกว่านี้แหละ แต่ขนาด ห้าสิบสอง เมตรมันก็เป็นไซส์ก็อดซิลล่ามาตรฐานยุคโชวะ แล้วก็ยุคมิเลเนียมเนาะ ยุคโชวะก็อดซิลล่าสูง ห้าสิบ เมตรหมด ในขณะยุคมิเลเนียมเนี่ยก็จะมีมิเลโกจิกับคิรุโกจิที่สูง ห้าสิบห้า เมตร และก็ จี เอ็ม เค ที่สูง หกสิบ เมตร และดูจากตัวอย่างเนี่ยดูเหมือนก็อดซิลล่าภาคนี้จะมีความจริงจัง และมีความโชวะด้วย ผมก็เลยคิดว่า ก็อดก็น่าสูงราวนี่แหละ เพราะสัตว์ประหลาดส่วนใหญ่ในเรื่องเราก็เห็นว่าทั้งแองกิลัสหรือสัตว์ประหลาดหลายตัวเนี่ยแม่เจ็ตจากัวก็ตัวเล็กหมดเลยนะครับ เขาคงกะทำเหมือน จี เอ็ม เค หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ คือก็อดซิลล่าตัวเล็ก และถ้าท้ายมันดูแกร่งอ่ะคู่ปรับที่เคยปกติตัวใหญ่กว่ามันเนี่ยก็ต้องเตี้ยกว่ามันอย่างคิงกิโดล่าเนี่ยปกติมันใหญ่กว่าก็อดซิลล่าตลอดไงในยุคโชวะกิโดล่าสูงตั้งร้อยเมตรก็อดห้าสิบเมตรเนาะของเฮเซก็อดสูงร้อยเมตรกิโดล่าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอย่างเงี้ยพอมายุคมิเลเนียม จี เอ็ม เค ก็อดหกสิบเมตรกิโดล่าหดเหลือสี่สิบเก้าเมตรนะครับคือมันเตี้ยกว่าก็อดโชวะอีกนะ มอท่าก็ตัวเล็กลงด้วยนะครับปกติปีกของมันกว้างมากกว้างจนคุมตัวก็อดซิลล่าได้นะครับมอท่าตัวนี้ก็ตัวเล็กๆเช่นกันนะครับ แต่ก็ไม่แน่ว่ามันเป็นซีรีส์ไงคือไม่แน่อนาคตก็อดซิลล่าอาจจะตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้หรืออาจจะมีก็อดซิลล่าตัวอื่นอาจจะมามุกเหมือนก็อดฟิเลียสเนาะที่แบบโผล่มาห้าสิบเมตรตัวเล็กๆแต่ เจ้าพ่อตัวใหญ่สามร้อยเมตรโผล่มานะครับแน่นอนว่าเขาอาจจะแบบปิดให้เป็นความลับไง ไม่แน่อนาคตอาจจะมีก็อดซิลล่ามากกว่าหนึ่งตัวก็ได้ มีความเป็นซีรีส์เนาะ เราก็จะเห็นก็อดซิลล่ามากกว่าหนึ่งตัวโผล่ในเฟรมเดียวกันนะครับไม่เอาแบบตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งโผล่มานะ แต่เราก็จะเห็นว่าในตัวอย่างเนี่ยมีสัตว์ประหลาดปริศนาที่มีครีบหลามก็อดซิลล่าตัวเนี่ยใหญ่พอสมควรนะผมคิดว่าอาจจะใหญ่ก็อดซิลล่าด้วยซ้ำนะ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเนี่ยเป็นร่างหรือเป็นญาติห่างๆก็อดซิลล่าหรือเปล่าเหมือนเซอร์วัมในอนิเมะ Netflix เนาะอนิเมะก่อนหน้านั้นนะครับ มันอาจจะเป็นเครือญาติที่ตัวใหญ่กว่าก็อดก็ได้นะครับเพราะว่าการที่มีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่กว่าก็อดมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะคู่ปรับส่วนใหญ่ก็อดซิลล่าตัวใหญ่ก็อดซิลล่าเสมอนะ และการที่ก็อดซิลล่าตัวแค่ห้าสิบเมตรก็ไม่ใช่ว่ามันจะอ่อนแอแต่อย่างใดนะครับอย่างก็อดซิลล่าเอิร์ธเนี่ยตัวอย่างดีเลยนะครับ ก่อนที่มันจะสูงสองร้อยเมตรเนี่ยมันก็เป็นก็อดห้าสิบเมตรและมันตัวเดียวเนี่ยทำเอามนุษยชาติต้องหนีจากโลกอ่ะคือนิวคงนิวเคลียร์ทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนั้นมนุษย์ยังรู้จุดอ่อนไงมันมี barrier อยู่มันมีเกราะของมันอยู่อ่ะ เรายังไม่รู้ว่าเออเราต้องเจาะที่บริเวณตรงครีบหลังของมันนะครับอะไรแบบนั้น มันก็แสดงเลยว่าไอ้ขนาดเนี่ยมันก็ไม่สำคัญสักทีหรอกต้องดูสิว่าไอ้ก็อดอัลติมาตัวเนี้ยมันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ ก็ รอดูแล้วกันนะครับ ญี่ปุ่นได้ดูช่วงเมษาแต่บ้านเราในฟิกทั่วโลกไม่รู้ว่าช่วงไหนนะครับเขายังไม่ได้ประกาศนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการคาดการณ์ความสูงแบบคร่าวๆตามสไตล์บ้านๆเลยนะครับแบบโง่ๆเลยนะครับว่าเอารถตู้ไปเทียบ duplicate เลยนะครับ วิธีบ้านๆมาก แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจากอาร์ตทีมคอซิล่าเอยลูบี้เอยแปสติเอยโดรามันพีเตอร์เทอร์มิเตอร์คอมไมล์ก็เคยติดตามเลยนะครับ ผมมี Facebook ฝ่ายตัวเกิดถามและทำในเฟซได้ในทุกไม่สตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้กับตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ